สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับชุดเครื่องเสียงสองคูณสองนะครับผมที่ ตัวเล็กกระทัดรัดครับผมตอนนี้ก็เป็นเบสสิบห้านิ้วครับกลางคอลัมน์ ขนาด หกจุดห้า นะครับผม นี่ครับ Power Mix ครับผม นี่เดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันครับผมเดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันก่อนครับผมเดี๋ยวเปิดเปิดเพลงให้ฟังครับผม นี่ผมก็เชื่อมต่อบลูทูธเรียบร้อยครับผมนี่มันจะมีโหมดเปลี่ยนบลูทูธครับผมโหมดเปลี่ยนบลูทูธตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวมาสอนวิธีการใช้ด้วยครับ นี่ครับผมเพลงที่เปิดประจำครับผมอยากมีรถแห่ครับผมอ่าอยากมีรถแห่ครับผม นี่ครับ ที่เปิดประจำครับผมเชื่อมต่อบลูทูธเรียบร้อยครับผมนี่ลองฟังเสียงตอนนี้ก็เป็น master ตัวหลัก
อ้ายเคยมีความฝันที่อาจไกลเกินตัวแต่หัวใจอ้ายก็ยังห่าวใส
ได้ฟังเสียงระยะไกลๆครับ
เจ้าคนเดียวเท่านั้นที่ซอยอ้ายเฮ็ดได้ จับมืออ้ายแล้วยังไปนำกัน อ้ายเคยมีความฝันที่อยากมีรถแห่แต่เงินเดือนก็แค่หลักพัน ฝันไว้อยากสิไปเบิ่งเอกสาวสักวัน พอได้เก็บมาฝันแล้วสานต่อ อยากมีรถแห่เอกสาว อยากมีเครื่องเสียงเอกสาวอยากไปเบิ่งหมู่เอกสาวอยากสิไปชัยภูมิอ้ายสิเฮ็ดให้มันได้
นี่ครับก็ระยะไกลพอสมควรครับผม
ถึงมันสิยังห่างไกล สร้างรถแห่คันบักใหญ่ ความฝันอ้ายคือเอกสาว
นี่ครับผม ตอนนี้ก็เป็น Power Mix Top สี่ร้อย นะครับผมตอนนี้ก็มีช่องไมค์ถึงสี่ช่องครับผมมีบลูทูธนี่บลูทูธแล้วก็ Echo Effect ในตัวครับสามารถเลือก Echo Effect ได้ถึงสองร้อยห้าสิบหกเสียงเลยทีเดียวครับตอนนี้ แล้วหมุนหมุนหมุนครับแล้วก็กดหมุนหมุนแล้วกดครับผมตอนนี้ก็ เปิดของ Effect Echo ครับผมตอนนี้ตอนนี้จะเป็นของบลูทูธหรือแฟลชไดรฟ์ครับผมนี่เราก็เล่นตัวนี้ นี่ตอนนี้ครับผม ช่องนี้ก็จะเป็นช่องของช่องไมค์นะครับผมตอนนี้เป็นของช่องไมค์หรือว่าสายเปิดเพลงเราเสียบเสียบสองช่องนี้ก็เล่นสองช่องครับเล่น เล่นช่องเดียวก็ปรับช่องเดียวตอนนี้ก็เป็นแผ่นซ้ายขวาครับแผ่นซ้ายขวาก็คือ หมุนทางนี้ก็จะดังเฉพาะเฉพาะฝั่งนี้ ถ้าหมุนฝั่งนี้ก็ดังเฉพาะฝั่งนี้ครับผมนี่ครับมันจะเป็นแผ่นซ้ายขวาแล้วก็เอาไว้กลางๆไว้ครับผมตอนนี้ก็เป็นของ Echo Effect ครับผมเราใช้ไมค์ช่องนี้ก็เปิดเฉพาะของช่องไมค์ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นออกของพวกนี้ไปแล้วไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องเปิดตอนนี้ก็เป็นเบสกลางแหลม gain นี่ gain ก็สำคัญเหมือนกัน gain ก็ปรับหน้างานนะครับผมเปิดเยอะไม่ก็ฮอนนะครับผมเปิดเยอะก็เกินกำลังของ จอ power mix นะครับผมตอนนี้ก็เป็น master ตัวหลัก นี่ตอนนี้ผมก็เชื่อมต่อบลูทูธเรียบร้อยครับผมไปฟังเสียงอีกทีครับผม
มันสิยังห่างไกลสร้างรถแห่กันบักใหญ่ความฝันอ้ายคือเอง
ชุดนี้ก็ แถมสายลำโพงไปให้เรียบร้อยครับผมห้าเมตรครับผมนี่ เราไม่ต้องต่อยุ่งยากเลยครับผมเพียงแค่ เข้าตัว ตัวหลัง power mix ได้เลยนะครับผมตอนนี้ก็เป็น power mix ขนาดห้าร้อยวัตต์นะครับผมตอนนี้ห้าร้อยวัตต์ข้างละสองร้อยห้าสิบวัตต์นี่ขับเบสข้างนึงขับกลางแหลมข้างนึงครับผมนี่ ตอนนี้ก็ต่อให้เรียบร้อยครับผมตอนนี้ ชุดนี้ก็อยู่ในราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยบาทนะครับผมพร้อมไมค์สายให้หนึ่งตัวส่งฟรีให้ถึงหน้าบ้านนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวลองไปฟังเสียงอีกทีกันครับ
การกลับมาและการเปลี่ยนแปลงทุกแขนงที่น่าจับต้อง ของแท้เมืองชัยภูมิ บริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิจำกัดจุดกำเนิดแห่งเสียง สำเนียงที่เป็นสไตล์สิงห์ใหญ่เมืองชัยภูมิ จากสำนักงานบ้านหนองย่าลังการตำบลโพนทองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ โทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด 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 สาม หก เอกซาวด์สวัสดีครับ สวัสดีครับ